ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาตามหา unit ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในอัปเดตที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ หนึ่ง ซึ่งมี สอง ตัวละครระดับ godly ที่บอกเลยว่าหาโคตรยากครับ และตัวอื่นๆอีกโคตรเยอะ กับงบที่พี่มีทั้งหมด หกแสน coin ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหรือจะเป็นการ trade ไม่ว่ายังไงพี่ก็ต้องหามันมาครอบครองให้ได้ครับ และก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดไลค์ขอให้โชคดีแบบพี่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนยาฮูตัวเกมอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องชายอัปเดตที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ หนึ่ง ครับ Summer Event Pass เฮ้ย มี game pass มาแล้วครับทุกคน โอ้ย เฮ้ย บ้า ตัวอะไรครับนี่ โคตรเท่เลยทุกคน ดูดิแต่ละตัว นี่ครับ Summer Event หรือเปล่า อ่า เป็น pass ครับ สวยเลยแบบนี้ unit tier ที่ หกสิบ ครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ใช้ gem ซื้อได้แล้วก็ใช้เงินทองนี่ซื้อได้เลย เฮ้ย แล้วพี่มีตั้ง หกแสนกว่า จัดมาเลยครับน้องชาย สิบ กล่อง เปอร์เซ็นต์การออก ศูนย์จุดสาม นะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้เลย ไหน เดี๋ยวพี่จะขอเปิดกันเลยครับทุกคน เปิดไปเลยครับ สิบ กล่อง ดูเป็นไง คนแรกของเซิร์ฟ เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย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 ตัวละครระดับ Legendary ครับ มันคือตัวอะไรวะทุกคน หาตัวนี้สักหนึ่งตัวนะ พี่รู้สึกว่าตัวนี้ดีด้วยนะทุกคน ดี พี เอส อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ โจมตีแบบ Movable ครับ ก็คือเคลื่อนย้ายนั่นเองครับ เฮ้ย ทุกคนโคตรเยอะครับ เดี๋ยว เยอะจัด โอ้โห นี่ก็มี unit ใหม่ เอาดีๆ ทุกคน โอ้โห unit โคตรเยอะครับ ไม่รู้จะเปิดอะไรเลย โอ้โห ตัวนี้ก็มี อันนี้ก็มีครับ โอ้ my god <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่จะขอเปิดนี่ก่อนเลยแล้วกัน ปั๊บ ได้มาแล้วครับทุกคน ตัว Legendary ตัวที่เราต้องการก็เป็น Mythic กับ Godly นะ แต่ไม่รู้กันว่าจะได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าการเปิด สิบ ครั้งนี่โคตรแพงเลยครับ สี่พันห้าร้อย ขอ Mythic หรือไม่ก็ Godly ก็ได้ป่ะสักตัวหนึ่ง แต่ว่า unit แต่ละตัว เอ้ย ได้แล้วครับทุกคน Godly
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สวยครับ <laughs> ได้ Godly มาหนึ่งตัวครับ หยุดเลย พอก่อนครับ เก็บเอาไว้ไปสุ่มตัวอื่นดีกว่าครับ พี่เป็นคนที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ บอส Toilet เอสโคตรตึงโห ดี พี เอส โคตรแรงครับ อุ้ย ตื่นเต้นจัด อันนี้คือพี่แบบโคตรตื่นเต้นเลยนะทุกคน เพราะว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะมากครับ ดูดิ กล่องนี้ก็มีครับ แต่กล่องนี้คือพี่ก็อยากได้เหมือนกันนะเฮ้ย มีคนได้ร้อยกว่าคนแล้วครับ โคตรไวเลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวพี่จะซื้อเลยแล้วกันนะ เงินกับพี่มีตั้งหกแสนนะครับ น้องชาย ใช้ยังไงให้หมดวะ เดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียวแหละ เอาจริง <laughs> เงินเหลือๆครับ บอกเลยว่าฟาร์มเงินกันยาวๆครับทุกคน ไป เปิดกันเลยครับ หวังว่าจะได้นะตัวละครระดับ Godly แบบนี้ โอ้โห ไม่ออกครับ เฮ้ย หรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อนดีวะทุกคน เก็บไว้ก่อนดีกว่าเนอะ เดี๋ยวพี่ขอมาเปิดอันนี้ก่อนดีกว่าครับ คือ unit นี้พี่ยังไม่มีเลยนะทุกคน ตัวละครระดับ Mythic ขออนุญาตหาตัวนี้ก่อนครับ สักหนึ่งตัว ขอแหละ Mythic หนึ่งตัว Godly เราได้แล้ว เราต้องเก็บให้ครบครับ โห แต่ว่าเงินหายแบบเยอะมากครับน้องชาย <laughs> จากพี่บียูหกแสนนะ เฮ้ย Mythic ไม่ออกเลยเหรอ เอาดีๆ โอ้ย Godly ออกอีกแล้วครับสองตัว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
Godly ออกง่ายกว่า Mythic อีกเลย เอาดีๆไม่ได้กูพูดเอาดีๆว่ากี่เออโอเคครับออกแล้ว Mythic หรือว่าเราจะเอาตัวละครระดับ Godly ไปขายดีครับทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาไปขายหรือยังไง พี่ขอเอาไปลองเล่นก่อนดีกว่าครับ ต้องดูก่อนว่ามันดีหรือเปล่า ถ้าไม่ดีพี่ก็ขายนะ ถ้าดีพี่ก็ใช้ต่อครับ หน้าโคตรหลอนครับทุกคน อัปเดตนี้ที่แอดมินเข้ามา unit มันจะเป็นพวก toilet ทั้งนั้นเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนรู้สึกว่าจะไม่ไหวขอวาง leprechaun เพิ่มไปสักหนึ่งตัว อัพไปเลยครับรัวๆเฮ้ย อย่าบอกนะว่า slow slow ไหมเฮ้ย slow แบบ green laser เลยเหรอเมื่อกี้นี้เอาเรื่องนะทุกคนตัวนี้อัพขั้นต่อมาครับโอ้ยยังไม่ขั้นสุดท้ายอีกโอ้ยแต่ละตัวแม่งเจ๋งๆทั้งนั้นเลยครับขั้นสุดท้ายโอ้โหมี missile ด้วยระยะของมันสี่สิบสี่แต่ว่าไม่มีวงให้ดูนะทุกคนเหมือนจะ bug อยู่แล้วตอนนี้ต่อมาครับตัวนี้เลยบอส toilet เดี๋ยวขออัพรัวๆเลยครับใช้เงินอัพแพงมากๆเลยดูดิ ไอ้โคตรเจ๋งอะอัพขั้นต่อมาใช้เงิน สองหมื่น อัพไปเลยครับโอ้ยโคตรเท่อัพขั้นต่อมาครับใช้เงิน สามหมื่นห้าพัน ถือว่าแพงมากๆเลยเรียบร้อยครับอัพตันดูดิ เท่จัดนะครับโอ้โหเหมือนลุงจีแมนเลยมันคือลุงจีแมนใช่ไหมตัวเนี้ย พี่ว่าใช่นะและ ดี พี เอส ของมันคือแรงมากๆเลยนะทุกคนแสนสองแต่ว่าข้อเสียของมันเลยก็คือมันเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวครับมันไม่ได้มีการโจมตีแบบ เอ โอ อี หรือ splash อะไรนะแต่มันก็ทำ damage แบบรัวๆตัวละครนี้พอได้ buff ดีเจครับ damage ยืนเมืองก็อยู่ที่ เก้าหมื่น เลยนะทุกคน <laughs> และบอส toilet ครับ damage ของมันอยู่ที่ สามหมื่น ดี พี เอส ของมันบอกเลยว่าน่าจะแสนกว่านะสำหรับตัวละครนี้โอ้สองตัวนี้คือแบบใช้ได้นะทุกคนไม่ได้ขี้เลเลยตัวละครนี้ก็พี่มีสองตัวเดี๋ยวพี่จะเอาไป trade สักหนึ่งตัวแล้วกันนะจากการที่พี่ได้ลองใช้ unit ทั้งสองตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยว่ามันเป็น unit ที่ดีมากๆเลยนะและส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถทักหาได้ที่เพจ Crystal Shop เลยครับเพราะว่ามีบริการจำหน่าย unit ใหม่ๆมากมายเลยครับน้องชาย game pass ก็มีนะพี่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมาถึงขั้นนี้แล้วครับทุกคนพี่รู้สึกว่าดวงของพี่นะมันมานะเดี๋ยวพี่จะใช้สักประมาณ สองแสน พอถ้าไม่ได้ก็เอาไว้เปิดวันหลังนะ เรียบร้อยครับจัดมาแล้วครับรวมๆก็น่าจะหมดไปประมาณ สองแสน กว่าได้นะไปจัดกันเลยครับไปที่ประจำของเราครับกับ Trading Plaza พี่ขอเช็คราคาก่อนดีกว่านะทุกคนโอ้โหฮะ เดี๋ยวตัวละ สองหมื่น gem เองเหรอ ถูกเกินไป เสียงกูหายเลย <laughs> กูตกใจครับจนเสียงหายเดี๋ยวนะตัวมันกากหรือว่ายังไงครับนี่เฮ้ยแต่ว่า สามหมื่น gem ก็ก็ก็ถือว่าแพงเยอะนะทุกคน <laughs> แต่พี่คิดว่าตอนแรกคิดว่าราคามันควรจะแพงกว่านี้อะแต่ว่าเรามาเปิดกล่องดีกว่าครับกับที่ประจำของเราใน Trading Plaza หลายๆคนก็จะคิดว่าเฮ้ยพี่มันจริงหรือเปล่าครับว่าเอ้ยมาเปิดตรงนี้แล้วจะดวงดีเดี๋ยวเองดูน้องชายจัดไปครับสิบกล่องแรกขอแล้ววะ อี พี นี้คือต้องได้ตัวให้ครบอ่ะกูต้องได้ตัวครบอ่ะทุกคนอัปเดตเนี้ยมาไหมโอกาสออก ศูนย์จุดสาม เลยเนาะยังครับยังเงียบกริบอยู่ไม่เป็นไรครับขอเปิดทีละกล่องแล้วกันนะ <laughs> เปิดสลับสลับกันไปครับทีละกล่องบ้างสิบกล่องบ้างจะไปเปิดทีเดียวเยอะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นการให้ดวงคนอื่นมาแล้วครับ mythic โอ้โหมันคือตัวอะไรวะทุกคนตัวแล้วครับ mythic อะตอนนี้เหลือกี่กล่องแล้วพี่ว่าน่าจะเหลืออยู่เยอะอยู่นะเพราะว่าพี่ซื้อมาต้องสองแสนกว่าเหรียญนะอ่า mythic มาอีกหนึ่งครับเดี๋ยวได้ mythic เยอะเดี๋ยวเราก็เอาไปแจก เอฟ ซี กันดีกว่าครับไม่ได้แจกนานเลยเปิดไปอีกสิบกล่องครับเปิดไปอีกหนึ่งกล่องแล้วก็เปิดไปอีกสิบกล่องอ่าสูตรของพี่ครับเหมือนเดิมขอและ godly มาไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ขอแบบกล่องใหญ่ๆหน่อยได้ปะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูไม่ได้ godly อะ อี พี เนี้ยไม่เอานะ <laughs> เฮ้ยทุกคน แห้งว่ะ พี่รู้สึกแห้งๆครับ อ๋อพี่รู้แล้วว่า unit ของพี่มันเต็มครับ เห็นปะโอ้ขายไปได้เงินเพิ่มมาตั้งหมื่นครับ สามารถไปซื้อได้อีกสิบกล่องนะ อันนี้เหมือนจะเป็น เอฟ ซี เปล่าครับน้องชาย มาลุ้นไปกับพี่หน่อยครับ ภาวนาให้พี่ได้แล้วกัน โอ้โห แม่งเลยหรือว่าดวงพี่มันใช้ไปกับลุงจีแมนหมดแล้ววะสองตัว ผมมีแดงแล้วนะ เฮ้ยน้องเขาบอกว่าเขามีแดงแล้ว โอ้โหน้องชายจะมาขิงพี่เฉยเลย ดีใจด้วยครับน้องชาย แลกเปล่า น้องเขาบอกว่าแลกเปล่าครับ ไม่เอาครับน้องกูก็มีแล้วเหมือนกัน <laughs> กูมีเยอะกว่าด้วย กูขอตัว godly ปะเปิดช่วยพระสั่งทำจังนี่ไปทิ้ง พี่ว่าดวงพี่น่าใช้หมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะเปิดเซตนี้ให้หมดแล้วทุกคน ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไว้เปิดรอบอื่นครับ นี่มันก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ อ๋อทุกคนไอ้เอ้ยบูทหมด โอ้โห พี่ก็ว่าทำไมพี่ไม่ได้ เฮ้ยเอ้ยเออเออออกไหมตัวนี้แหละ เฮ้ย ดีใจเก้อแม่งตัวอะไรก็ไม่ พี่เริ่มใจคอไม่ดีแล้วครับทุกคน กล่องเริ่มหมดแล้วนะ <laughs> เฮ้ยขอแล้วว่าตัวเดียว godly ตัวเดียวคือจบครบเลยเซตนี้ ในระหว่างที่พี่ได้กำลังเปิดไป กล่องของพี่นั้นมันก็เริ่มลดลงไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆจนใกล้จะหมดครับ จนในที่สุดพี่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวได้แล้วเป็นไงสุดจัดประหลัดบอกโอ้โหโคตรตึงพี่แอ๊กตึงจัดพี่บอกแล้วครับว่าดวงพี่วันนี้มันมาครับน้องชาย บอกแล้วว่าดวงพี่มันมาว้าวว้าวขออนุญาตแอคนะครับอืม โคตรตึงอะครับพี่ชายว่าไงครับน้องชายสนใจอะไรมาเทรดไหมโอ้ไม่เอาครับ <laughs> โอ้โหทุกคนราคาตกโคตรไวครับอยู่หมื่นเจ็ดหมื่นแปดโอ้โห ว่าตัวกากแน่เลยตัวนี้ และพี่ก็ได้ส่งของขวัญให้กับ เอฟ ซี เล็กน้อยนะครับน้องชายวันนี้เอาไปสองรางวัลวันนี้พี่ดวงดีว่าเอาไปอีกสักหนึ่งคนละกันนะครับผมยินดีด้วยกับน้องอีกหนึ่งคนครับเอาไปเลยครับตัวละครระดับ mythic ใหม่ส่วนใครที่อยากเป็นผู้โชคดีอย่างนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อของตัวเองเข้ามานะครับน้องชายทอสทีวีแมนครับตัวละครระดับ mythic โอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ขอดูกันนะทุกคนว่าตัวนี้จะดีหรือเปล่านะโอ้การโจมตีของมันคือโคตรกำอ่ะ <laughs> แต่เราไม่ต้องไปโฟกัสกับตัวนี้มากครับเดี๋ยวเรารอดูตัวนี้ดีกว่าเอ้ยโอ้โหทุกคนเชื่อไหมพอกูเห็นโมเดลการยืนอะไรแบบนี้นะบอกเลยนะว่ากากเว้ย <laughs> จำไว้เลยนะทุกคนไอตัวไหนที่แบบมีโมเดลการยืนแบบนี้นะก่อนที่จะวางอ่ะกางแขนแบบเป็นไม้กางเขนแบบนี้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กากจากการที่พี่ได้ลองเล่น unit ทั้งสองตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็น unit ที่ใช้ได้ครับไม่ได้ขี้เหร่อะไรและก็ตัวภูเขาไฟไททันนี่เป็นตัวละครที่ damage คือแรงมากๆครับตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนเจ้าแซนแมนแต่จริงๆคือไม่ใช่ครับมันสามารถโจมตีได้ด้วยนะและ damage ของมันถ้าได้ buff ดีเจแล้วก็อยู่ที่ สามแสนกว่าครับทุกคนแต่ว่าสองวิมันจะโจมตีหนึ่งทีเรียกได้ว่า cooldown ค่อนข้างจะช้าเลยแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าดีครับแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนคือยังปิดคลิปไม่ได้นะยังครับอ้าวนั่นไงครับสวยแล้วครับคือมันยังมีอีกหนึ่งตัวครับที่พี่ยังไม่ได้ครอบครองไอตัวที่มาอยู่ในตู้นี้อ่ะโอ้โหพี่ลืมขอ mythic ตัวเดียวโอเคครับได้มาแล้วครบครับฮ่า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  และในที่สุดครับ อัปเดตนี้พี่ก็สามารถเก็บตัวจนครบครับ แม่งเอ้ยทำไมกูดวงดีจังวะ